สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ FC นะครับผม แล้วก็นี่ฮะ อันนี้จะเป็นบ้านของผมเองนะครับ นี่จะเป็นครอบครัวของผมเองนะครับ นี่จะเป็นลูกชายนะ นั่นก็เป็นภรรยาแล้วก็หลานด้วยนะครับ นี่เป็นบ้านของผมเองนะ อยู่นี่นะ เราจะเปิดร้านเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำกับข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ตอนนี้เราจะต้องไปหาช้างกันนะครับ นี่เราก็ตื่นมาก็มาทำสะอาดบ้านครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทางบ้านเราก็ไปเก็บหญ้าให้ช้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปหาช้างนะครับผม นี่นะฮะ ทุกเช้านะครับ ก็คือดูแลช้างไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวที่หลังนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านของผมเองนะครับผม โอเค งั้นก็จะเดินทางกันไปนะครับ เดินทางกันไปหาช้างนะครับ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านของควาญนะครับผม อ่ะ มาดูกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นบ้านของผมเองนะครับ นี่เปิดร้านเล็กๆนะ ร้านควาญช้างนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ส่วนมากก็จะมีควาญช้างเขามาใช้บริการกันนะครับผม มาซื้อกับข้าวนะครับ คือคนข้างนอกจะเข้ามาไม่ได้นะ <laughs> จุดนี้จะเป็นเฉพาะควาญนะครับผม นี่บ้านควาญนะครับ นี่บ้านควาญทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นห้องแถว เป็นหลังคาหลังด้วย นี่คุณจงฮะ ไปแล้วเหรอ ไปมาเหรอ
ไปมาแล้ว
โอ้ ไปมาแล้วนะครับ เหลือแต่เรานะ โอเค ไป อันนี้จะเป็นบ้านคุณตองนะครับ นี่ ตองแล้วก็คุณช้างนะครับผม อันนี้จะเป็นหมู่บ้านของควาญนะครับ ที่อยู่ในปางนะ ด้านนอกก็มีนะครับ จุดแยกนู้นนะครับ ตรงที่อยู่ตาชั่งนะครับ ก็จะมีควาญช้างเขาอยู่ตรงนั้นอีกนะครับผม เยอะนะครับ พื้นที่เรากว้างมาก เนี่ยฮะ เราจะไปหาอ๊อดและแป้นเรานะครับ ก็จะต้องผ่านโรงช้างตรงนี้ไปนะครับผม นี่ฮะ นี่จะเป็นโรงของพลายหนึ่งนะครับ แม่ทองศรีเขานะครับผม แม่ทองศรีน่าจะเดินออกกำลังกายอยู่นะครับ นี่เป็นพลายหนึ่งนะครับผม นี่ไง งาสวยหล่อมากนะครับ เชือกนี้ นิสัยดีด้วยนะครับ นี่ฮะ พลายหนึ่งนะครับ ก็เป็นช้างที่อายุไล่เรียงกับพลายอ๊อดเลยนะครับผม อายุอาจจะเยอะครับพลายอ๊อดนิดนึงนะครับผม ห่างกันสักปีหนึ่งนะครับ พลายหนึ่งของเรานะครับ 40 กว่าแล้วนะครับ ออนเราก็ 40 นี่แหละครับผม อ่ะ เป็นช้างที่งาสวยนะครับ เขาเรียกว่างาหยวกแล้วกันนะ เชือกนี้ครับ หักมาครั้งหนึ่งนะ เคยหักมาสอง เอ้ย ไม่ใช่ครั้งหนึ่งดิ สองครั้งแล้วนะครับผม แล้วก็งอกมาใหม่นะครับ ยาวเร็วมากนะครับ งาหยวกนี่ก็จะเป็นเลือดที่ไปเราเลี้ยงงาเนี่ยครับ ยาวนะครับ อาจจะถึง ประมาณ ตรงกลางนะครับผมกลางงาของเขาเนี่ยครับครึ่งงาของเขานี่อาจจะเป็น กวงนะครับเป็นงาควงนะครับผมข้างในก็จะกวงหน่อย เนื่องจากมี เลือดหล่อเลี้ยงนะครับเหงือกเขานะครับยาวหน่อยนะครับก็จะทำให้งาเขาเนี่ยยาวเร็วนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยทนแข็งแรงเท่าไหร่นะก็จะหักง่ายอยู่นะครับผม นี่จะเป็นพลายหนึ่งนะครับผม เป็นช้างที่สวยนะครับถือว่าสวยมาก นี่งาเขาโค้งสวยนะ เมื่อก่อนนี่งานี่หักมิดเลยนะครับ นี่นะคือเล่นกันนะฮะจนทำให้งาเขาหัก2 ครั้งนะครับเชือกนี้แต่ก็ยังงอกมาใหม่นะครับแล้วก็ยาวเรื่อยๆนะครับ ยาวกว่าเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆเลยนะครับเชือกนี้ พลายหนึ่งถือว่าเป็นช้างที่งายาวที่สุดนะครับ นี่ฮะ ก็ ควานเขาก็พาอีกเชือกหนึ่งเดินออกกำลังกายนะครับผมตอนนี้ก็พลายหนึ่งก็อยู่ในโรงนะครับกินหญ้าไปก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นโรงช้างนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศจะมีโรงครับด้านล่างก็จะมีโรง2โรงนะครับ นี่ฮะด้านบนนู่นพลายอ๊อดเห็นไหมครับ อันนั้นจะเป็นหลังของพลายอ๊อดนะครับนู่น พลายอ๊อดนะครับผม นี่ฮะ อันนี้จะเป็นน้ำเพชรของเรานะครับผม น้ำเพชร สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะดิดี ถอยถอยสวัสดีค่ะก่อน นี่น้ำเพชรนะครับใครคิดถึงนะน้ำเพชรนะครับผมนี่ก็ตัวใหญ่เร็วมากนะดูดิครับ แม่เขาเดินออกกำลังกายแล้วนะครับผม นี่ก็เหลือแต่น้องนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นน้องน้ำเพชรนะครับและน้องเอื้องคำนะครับนี่คุณยอนวันนี้ดูแลแทนของแหลงควานเขากลับบ้านนะก็จะมีควานดูแลแทนเวลากลับบ้านเอื้อง สวัสดีครับก่อน ครับยัง
ยัง
เสียง
นี่ค่ะ นี่ค่ะเออนะ
โอ้ไม่มีเสียง น้ำอ้อยนะครับให้น้องเขาหน่อยนะครับผม นี่จะเป็นเอื้องคำนะครับผม เอื้องคำนี่จะเป็นลูกของ แม่คำแสนของเรานะครับผม คำแสน นี่นะครับสวัสดีครับก่อนค่าก่อนค่าก่อน ค่า โอ้โหไม่ค่อยมีเสียงนะโอเคนะเป็นช้างรุ่นที่ รุ่นขุนศึกเขานะครับผมนี่เป็นน้องขุนศึกนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเราเดินทางกันต่อนะครับ นี่พายออสเราอยู่ข้างบนนี่ก็เดินออกกำลังกายกันนี่จะเป็น แม่น้อยนะครับ แม่น้อยลูกดกเดินออกกำลังกายนะครับผม ควานจ้อยนะครับผมนั่งชิวๆ ออกกำลังกายกันนะครับน่าสวยนะ อ้วนกลมนะครับผม มีลูกดกนะ มันจะเป็นนี่ อันนี้จะเป็นพลาย บุญเป้งนะครับผม ซึ่งตกมันนะฮะน่าจะหายแล้วนะครับ นี่ตกมันแบบ ไม่นานนะตกประมาณสักเดือนหนึ่งนะได้แล้วนะครับผม คือใกล้หายแล้วนะครับดูครับ นี่ ก่อนจะไปหาพลายอ๊อดก็จะเจอช้างนะครับ หลายๆเชือกนะครับอยู่บริเวณที่เราเดินไปหาออสกันนะครับผม นี่ฮะพากันเดินออกกำลังกายนะครับผม นี่จะเป็นแม่น้อยนะครับ โอเคนะครับเราจะ ไปหาออสและแป้นเราครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับผม ไปกันเลยครับ เอา ไปแล้วนะครับออกกำลังกายนู้นนะครับผม บรรยากาศดีไหมครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เส้นทางที่เราต้องเดินทาง วันนี้เราเดินนะครับปกติก็จะนั่ง มอเตอร์ไซค์ไปนะครับผม ดูดิ สองข้างทางก็จะมีแต่หญ้าเขียวๆนะครับผม โอเคครับไปหาออสกับแป้นเราหน่อยนะครับ จะเป็นหลักของเขานะแป้นเราก็อยู่บนดอยแล้วนะครับตอนนี้นะเนื่องจากโรงช้างของเรา เขายังไม่ได้ทำเสร็จเลยนะครับผมตั้งแต่หักไปนะครับ นี่ ไปกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับผมมันจะเป็นหลักของพลายออสกับขุนศึกนะครับผมนู่นไง ตูดใครเอ่ยนะครับผม นี่ไงพลายออสอยู่ข้างล่างนี้ นี่เจ้าขุนนะ นี่ ขุนว่าไง ว่าไงขุน ครับยังครับยัง โอ้สวัสดีตอนเช้าลูกสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ขุน สวัสดีตอนเช้านะครับเอายาให้เขาหน่อยนะครับผม นี่ก็ตอนเช้าเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ไปหนึ่งมัดใหญ่เลยนะครับผมขุนศึกนะ โอ้โหออสดีใจใหญ่นะครับผม นี่นะครับนี่จะเป็นหลักของพลายออสของเรานะครับ นี่ยาเขาอยู่ตรงนี้นะ โยนให้เขาหน่อยนะ ครับ นี่ อึ๊บ นี่ฮะ โอเคเราไปหาพลายออสหน่อยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นที่อยู่ของพลายออสของเรานะครับก็อยู่ใกล้ต้นไม้ต้นนี้นะ นี่นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องใส่ปลอกโซ่นะครับถ้าไม่ใส่ปลอกโซ่นี่ออสก็จะแทงนะแทงต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะไม่เหลือนะครับถ้าเราใส่ปลอกโซ่เขาจะ ไม่ได้แทงนะครับเนื่องจากเขาจะขัด เขาจะไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะครับนี่ครับการใส่ปลอกโซ่ก็ช่วยในให้ช้างไม่ดิ้นเยอะนะครับ จะช้าลงนะครับผมนะเวลาเราไม่มีปลอกโซ่ออสก็จะมักจะ ยืดแข้งยืดขานะครับผมมาแทงต้นไม้ตัวนี้นี่ ตัวนี้กลัวเขาจะตายนะครับเดี๋ยวไม่มีร่มให้เขาอยู่นะครับ สังเกตเราจะไม่ให้ออสติดกับต้นไม้นะครับให้อยู่ห่างๆหน่อยนะครับถ้าติดต้นไม้เมื่อไหร่แทงต้นไม้นะครับ ล้มตลอดเลยนะครับผมนี่สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ นี่นะครับผม ออสสวัสดีครับพี่ยางออสดิ ไม่ลูก มา วางหญ้าลงก่อนดิโอ้ยหญ้าก็มีนี่เต็มเลย สวัสดีครับพี่ยาง ครับยังก่อนลูกครับก่อน นี่ฮะ โอ้โหดูจะกินยังไงครับเนี่ย น้ำอ้อยให้เขานะครับโอ้โหหญ้าก็เต็มงาเลยไม่ยอมวางเลยดูสิครับ สวัสดีแม่ FC ด้วยครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับก่อนออสสวัสดีครับยัง บนน่ะ ออสเลยครับก่อนครับก่อนลูกสวัสดีครับครับยัง ครับยัง นี่ฮะก็พายออสของเรานะครับก็จะเป็นหลักของเขาจะอยู่จุดนี้เลยนะครับผมกลางคืนก็จะนอนตรงนี้นะครับช่วงกลางวันเราก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะ อันนี้จะสำหรับช่วงกลางคืนนะครับ โอ้ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาไม้แป้นเราไม้แป้นอยู่ข้างบนนะครับขุนศึกเราก็จะอยู่ด้านนี้อยู่ใกล้พายออสเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาออสเนี่ยเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ ไม้แป้นเรานี่คงไม่ต้องเดินออกกำลังกายก็ได้เพราะว่าไม้แป้นเรา ชอบไปอยู่ในป่าเหมือนมาออกกำลังกายไปด้วยอยู่ในป่าแต่แป้นออสเราไม่ได้เข้าป่าแล้วนะครับช่วงนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับช่วงกลางวันนะครับ โอเคนะครับเราจะไปหาไม้แป้นเราด้วยนะครับ โอ้โหวะดูดิ มันหญ้าเนี่ยโอ้โห นี่นะครับเป็นน้ำอ้อยนะครับผมโอเคนะครับเอาเราไปหาไม้แป้นเราด้วยนะครับว่าไม้แป้นเราเป็นไงบ้างนะครับช่วงเช้าแบบนี้นะครับ นะบ๊ายบายอ๋อบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับก่อนบ๊ายบายลูก อยู่นี่ก่อนนะอยู่นี่ก่อนโอ้โหดูดิ ขอกินขอกินเก่งนะทุบทุบทุบนี่คือขอกินนะครับผม โอเคโอ้ยมด ไปเหยียบรังมดนะฮะ โอเคนะครับผม โอเคนี่เป็นพลายออสของเรานะครับก็จะเป็นที่นอนที่หลักที่อยู่ของเขานะครับ นี่ฮะก็ดูเขายังไม่ได้เก็บอึเลยนะตอนเช้าเลยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำนะครับงวงเขาถึงอยู่นะครับหิวน้ำก็กินได้ตลอดเลยนะครับ โอ้ช้างร้อง นี่ขุนศึกเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะสวัสดีครับยังขุน ครับก่อนลูก บนครับยัง อ๋อบนหน่อยบนหน่อยอ้าปาก บนสูง ขุนศึกเรานะครับโตไวมากนะดูจะเท่าแม่แป้นเราเนี่ยนะครับผม นี่ขุนศึกนะครับควาน ของเขาคือคุณบานนะครับผมนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับไพออสเราเลยนะครับนี่ เจ้าดาอ้วนของเรานะครับ อยู่ใกล้ๆกับไพออสนะครับผม บรรยากาศที่ปางเราวันนี้อากาศดีมากนะครับ นี่ครับมืดครึ้มเลยนะครับผมเหมือนว่าฝนจะตกแต่ก็ยังไม่ได้ตกนะโอเคเราเดินทางไปหาแม่แป้นเราหน่อยแม่แป้นเราจะเป็นช้างที่อยู่บนดอยสูงนะหนูกระท่อมเราอยู่เมื่อก่อนนะเป็นกระท่อมของเราอยู่ด้านบนนู่นนะ นี่ไปหาแม่แป้นเราด้วยนะครับผมตอนนี้ว่าเป็นไงบ้าง โอเคนะครับนู่นไง นี่แป้นเราได้ยินเสียงเราแล้วนะเราไปหาแป้นออสนะ โอเคนะครับไปหาแม่แป้นเราหน่อยนะครับ เนี่ยบรรยากาศที่ปาง บนดอยก็จะสดชื่นนะครับผม ชื่นมาก อากาศก็ดีนะครับ โอเคฮะ โอ้โห สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ใครเอ่ย แป้นหรือเปล่าเนี่ย ดูครับไม่เห็นกันนะครับแต่ก็ขอได้ยินเสียงก็พอนะครับ แป้นสบายดีไหม ฝันดีหรือเปล่าคะ โอ้โหครับ มีตอบตลอดเลยนะครับใครเอ่ย ดูสิ อ้าวว่าไงจ๊ะ แป้นสบายดีไหม หลับฝันดีหรือเปล่าลูกฝันดีไหม โอ้โหนะนี่จะเป็นหลักของแป้นเรานะครับชั่วคราว เนื่องจากโรงช้างที่เขาอยู่เนี่ย เสาหักไปแล้วนะล้มไปแล้วนะครับผมกำลังสร้างอยู่นะครับ ดูฮะ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวย สบายดีป่ะเนี่ยฮะ นอนหลับฝันดีไหม ฝันดีเนาะ โอ้ฝันดีนะครับผมอันนี้เป็นที่นอนของแป้นเราก็จะนอนง่ายหน่อย เนื่องเป็น ตะฝั่งนะครับแล้วก็เป็นเนินดอยด้วยนะเวลาช้างนอนช้างลุก ยืนอะไรพวกนี้จะ สะดวกสบายมากนะครับผมนี่สบายดีเนาะ โอเคเดี๋ยวพ่อป้อนน้ำอ้อยหน่อยอ้าปากหน่อยเร็ว ดูอ้าปากเลย <laughs> อ้าปากรอเลยแป้นหิวเหรอคะ อ๋อบนหน่อยค่ะบนหน่อย นะครับนี่ ลิ้นสีชมพูดูฟันหน่อยลูก พ่อดูฟันหน่อยเร็วแป๊บนึง ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ บางหน่อย คิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหมคะ โอ้โหคิดถึงเหรอคะ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นที่อยู่ของแม่แป้นเรานะครับ สังเกตดูก็ธรรมชาติมากนะจะเป็นกระท่อมของเรานี่เองนะครับนี่ เมื่อก่อนผมกับคุณบานก็จะคอยอยู่ตรงนี้นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแบกหญ้าไม่ไหวนะครับต้องแบกหญ้าทุกวันขึ้นเขานะครับก็เลยย้ายออสย้ายคุณศึกเราอยู่ด้านล่างนะครับผม ใกล้ถนนดีแต่แป้นเราก็ ไม่มีหลักก็เลยต้องมาอยู่บนดอยแทนนะครับผม แป้นหิวยังคะแป้นหิวยัง เอายาให้เขาสักมัดหนึ่งนะ อึ๊บถอยก่อนค่ะถอยก่อน รู้แล้วค่ะก่อนไหนแล้ว ก็ก่อนไหนก่อนไหนแล้ว แป๊บนึง ก่อนเอแป๊บนึงลูก โอ้โห โอเคนะครับผม สวัสดีตอนเช้าหน่อยสวัสดีตอนเช้าหน่อยบนสวัสดีครับสวัสดีครับ แป้นสบายดีไหมสบายดีเนาะ มาพ่อก่อนหน่อยลูกมาเร็ว ก่อนหน่อยก่อนหน่อย นอนหลับฝันดีไหม ฝันดีไหมคะ ฝันดีเนาะ โอเคนะครับก็ดูสุขภาพช้างแล้วก็นะ สังเกตดูว่าช้างเราก็ นอนฝันดีนะครับหลังเขาจะเป็นโคลนนะ คือนอนเต็มอิ่มนะครับนอนอิ่มมากอยู่บนดอยคือสงบมากตรงนี้นะรถจะไม่ค่อยผ่านมาผ่านไปนะครับ โอ เคนะครับผม นะโอ้สบายดีนะลูกเนาะ สบายดีไหมคะ ไม่หิวนะหิวไหม กินอ้อยไหม กินหรือเปล่า กินเหรอบนนะ บนกินเลย เดี๋ยวแป๊บนึง บนหน่อยสูงหน่อยค่ะ โอ้ ดูดิ กินน้ำอ้อยไปก่อนนะ โอเคบ๊ายบาย FC หน่อยบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ แป้นเราสบายดีครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็นอนบนดอยไปก่อนเนาะ ดีฝนไม่ตกนะฝนตกยุ่งเลยนะครับช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะแป้นเราโชคดีมากเลยรู้ไหม อ๋อโอเคนะคะขอบคุณ FC ด้วยค่ะขอบคุณด้วยนะ แป้นเราสบายดีค่ะ ฝากมาหาแป้นด้วยนะคะทุกคน แป้นเราน่ารักมาก นอนบนดอยเนาะ จับบนบนกอดดีกอดดีบนบนสูง จับไปดิ โอ้ยตกแล้วเนี่ย บนหน่อย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย พ่อไปแล้วนะ นะคะ เดี๋ยวผมจะพาอ๊อดเนี่ยเดินออกกำลังกายกันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ แป้งเราสบายดีนะครับ ก็นะ ก็เนี่ยฮะ ก็รักมากนะครับ รักเหมือนครอบครัวของเราไปเลยนะครับผม เนื่องจากเราต้องดูแลเขานะ ทำงานอยู่กับช้างเนี่ย คือมันต้องมีใจรักจริงๆนะครับผม เพราะช้างนี่ต้องกินนะครับ ต้องกินต้องดื่มน้ำ เราต้องมีเวลา แล้วก็ต้องอยู่กับเขานะครับทุกวันนะ กลางคืนก็ต้องมาหาเขานะครับผม ไม่ใช่ว่าทำงานเลิกงานก็ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ใช่นะครับ ต้องดูแลแทบเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วนะ เพราะช้างเป็นสัตว์มีชีวิต แล้วก็บางคนดูแลไม่ได้นะครับ คือเขาก็จะไม่ฟัง ถ้ามีควาญเขาก็จะฟัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรับผิดชอบที่สูงนะครับ จะอยู่กับช้างได้นะครับ บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราไปหาอ๊อดแล้วก็เดินออกกำลังกายกันนะครับ โอ้นาย เย้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ แป้งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบายนะคะ โอเคนะครับ เราก็จะไปหาอ๊อดเราแล้วเดินออกกำลังกายกันนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะพาอ๊อดเนี่ย ไปเดินออกกำลังกายกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ ก็ต้องออกกำลังกายทุกเช้านะครับ เพื่อกำลังแข้งกำลังขาของเขาด้วยนะครับ อ๊อดมาเร็วมาเร็ว นี่อ๊อดเราเป็นช้างที่หอบเสบียงไปด้วยนะ เราก็พยายามเก็บหญ้านะครับ ไว้ให้เขาในช่วงเขาเดินออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับผม มาเร็วมา สี่มัดนะ น่าจะเอาไปหมดแหละ นี่ไม่ฟัง นี่ขุนศึกเราก็กินหญ้า โยนหญ้าให้เรียบร้อย มาเพ่มา เร็ว มา นี่นะครับ พลายอ๊อดของเรานะครับ นี่ก็ออกกำลังกายครับผม ไปเร็ว นี่ เร็ว ไป ไปนะไป เนี่ย เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ ไปเร็ว นี่ ไปแล้วนะครับ ออกกำลังกายทุกเช้านะครับ เพื่อสุขภาพนะครับผม พลายอ๊อดของเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันอีกทีนะครับผม เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ